ราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์มอบเครื่องแบบนักเรียนและอุปกรณ์การเรียนพระราชทานให้กับเด็กนักเรียนในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ที่หอประชุมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 32 จังหวัดนะคะ โดยเฉพาะทางจังหวัดอุบลราชธานีนายธนูบุญเลิศรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีมอบเครื่องแบบนักเรียนอุปกรณ์การเรียนและอุปกรณ์กีฬาพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้กับเด็กนักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 32 อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี โรงเรียนเบ็ตตี้ดูเมน 2 ช่องแม็ก และโรงเรียนสวนิตรวมแล้วนะคะ 1,807 ชุดค่ะ ซึ่งเป็นโรงเรียนที่นักเรียนส่วนใหญ่มีฐานะยากจน ห่างไกลความเจริญ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงห่วงใยต่อพระสงฆ์นิกรทางมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้นำสิ่งของเหล่านี้พระราชทานเป็นประจำทุกปี เป็นการสร้างขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงานให้แก่บุคลากรทางการศึกษายังปลาบปลื้มปิติให้กับนักเรียนเป็นอย่างมากอีกด้วยค่ะ
เช่นเดียวกับนายเมธีสุพรรณฝ่ายรองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามนะคะได้มอบอุปกรณ์การเรียน